ซ่อมปั๊มน้ำ mitsubishi อาการตัดรัว เปิด เปิดน้ำหรี่ๆแล้วมันก็ตัดตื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 ด เปิดน้ำหรี่ๆมันจะต้องทำงานตืดตลอดเหมือนกัน จะเปิดน้ำเบาหรือน้ำแรง มันก็ต้องทำตืดเหมือนกัน โดยเราต้องทำให้สปริงตัวนี้มันแข็ง ตัวนี้งัดลงไปแล้วก็หมุนไปทางขวา น็อตมันจะดันให้สปริงแข็งขึ้น พอเปิดน้ำหรี่ๆมันก็จะตืดยาวได้ มันจะไม่แบบตืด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 อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ มันจะพังครับ มันจะพังไว ตืดตืดตืด เพราะไอ้ตัวนี้มันอ่อน มันเลยแบบเป็นตืดตืดตืด เรางัดตัวนี้ลงเลย ให้หมุนไปทางขวา ให้มันแข็ง มันก็จะ ยาว พอเราปิดน้ำก็จะตึ๊ด พอเราเปิดน้ำตืด มันก็จะยาวขึ้น